เอ้า นายเกด
ฮะ
เจ้าน่ะมานั่งอีหยังอยู่นี่
เอ้า มึงบ่เห็น
เออ ปักดาก
โอ้ย อันนี้กะ มึงคือนั่งสูงแท้ นั่งหัวผู้ใหญ่แท้บักอันนี้
เอ้า ข่อยสิได้ไปนั่งเทิงหัวเจ้าจั่งใด ข่อยนั่งอยู่เทิงนี่อยู่
โอ้ย กูหมายถึงว่ามึงนั่งสูงคักโพด มึงบ่เห็นบ่ผู้หลักผู้ใหญ่นั่งอยู่นี่แหมบักอันนี้
เห็น ก็ย้อนว่าข่อยเห็นเจ้านั่งอยู่หั่นแล้วข่อยเลยนั่งนี่
โอ้ย พูดมานั่งใต้ก็ได้ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่านั่งหัวผู้ใหญ่นั่นน่ะ
เจ้าเข้าใจผิดอีหยังหรือเปล่า เอา ข่อยถามแหน่ หัวเจ้าอยู่ไส
พี่
ข่อยนั่งเฟียงมันนั่งหัวเจ้าจั่งใดดูนี่
โอ้ย เขาเปรียบเทียบให้ฟังบักอันนี้ มึงนี่เถียงคำบ่ตกฟากเลยเนาะ
เรานั่งเฟียงก็ว่าเฮานั่งหัวผู้ใหญ่เว้ย
โอ้ย เอา มึงไปแต่งตัวอิหยังมาจั่งซี้ มึงสิไปเป็นเชฟทางไหน
เชฟจั่งใด ไปสมัครงานกับอีแม่หัวตะมา
หึ แม่มึงเปิดร้านอาหารติ มึงก็ไปสมัครงานกับลาว
บ่ได้เปิดร้านอาหารอีหยังแล้ว ก็ลาวบอกว่าคันข่อยไปกวาดบ้านถูเฮือน ลาวจะให้เงินข่อยใช้ ลาวว่า
แม่นบ่
เออ
โอ้ มึงก็เลยเฮ็ดจั่งซี้
แม่น
ไปเป็นเชฟล้างถ้วยล้างชามบ่นี่
เออ
โอ้ย คักเนาะบักอันนี้ คันแม่บ่จ้างก็คือสิบ่เฮ็ดดอกเนาะ
เอ้า ก็มันเป็นหน้าที่อีพ่อแหม
เอ้า หน้าที่พ่อมึง
เออ
แล้วมึงลูก มึงเป็นลูกแล้วมึงก็บ่เฮ็ดให้พ่อให้แม่ซะล่ะบักอันนี้
ก็ข่อยตื่นมายามไหนข่อยก็เห็นอีพ่อลาวเฮ็ดอยู่งอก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 อยู่
แม่มึงบ่เฮ็ดเลยติ
บ่
โอ้ย เกินไปดอกอีไอ้กะ
ที่ว่าบ่เฮ็ดก็บ่แม่นแหม ก็เห็นมันชี้นิ้วจั่งซั้นจั่งซี้อยู่น่ะ
ชี้นิ้วจั่งซั้นจั่งซี้
เออ
โอ้ย ก็งึดหลายเนาะ
อันว่าแล้วก็อัน เห็นอีแม่ข่อยอยู่บ่
เป็นหยังล่ะ
ก็ข่อยนำเอาเงิน 300 ลาวว่าคันเฮ็ดแล้วแล้วก็ไปนำหาเอาโลดเด้อ ลาวว่า
เอ้า กูก็บ่เห็นล่ะเนาะ อันนี้บ่ มึงเบิ่งกูเนี่ย เลือกข้าวปลูกอยู่ผู้เดียวมึงแหม ข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวนี่ปนกัน กูต้องมาเลือกอยู่นี่ มึงมาเลือกซอยกูเป็นหยัง
เจ้าฮู้บ่เป็นหยังมันคือปนกัน
เอา เป็นหยังคือปนกัน
ข่อยเมามื้อนั้นข่อยไปบ้านเขา ข่อยหว่านข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวในไฮ่เดียวกันเลย
โอ้ย บักกะนี่เอ้ย กูว่าอยู่ กูว่า นี่แหละมันมายากกู มึงเบิ่งดูนี่ กูสิเลือกเบิดบ่นี่ เบิ่งดู บักหลายหนึ่ง แนวเขาปลูกนี่เดียวนี่ โอ้ย
ก็ข่อยบอกว่าข่อยเมาตอนนั้น อีพ่อก็ใส่ข่อยว่ามึงไปหว่านโลดเพิ่นว่าน่ะ ข่อยก็เลยเอาข้าวสองสอบผสมกัน ข่อยก็หว่านเลยเนาะ แนวมันอยากแล้วไว
โอ้ย บักมันคือหมูเอ้ยเนาะ ขนาดมึงก็จักเสียมันยาก ยุ่งยากเนาะ มอดเนาะ
ก็สิคือหมู่จั่งใด ข่อยก็เป็นข่อยเนาะ หมู่กับคนละคนกับข่อยเนาะ มันสิคือกันได้จั่งใด เว้าอีหยังก็ โอ๊ย
ที่ใดมาได้มึงนี่ กูว่าตายคัก
โชคดีเลย ข่อยว่าน่ะได้ข่อย
โชคดีอิหยังบักอันนี้ เถียงคำบ่ตกฟาก เว้ายากก็เว้ายาก ขอแต่เงิน
ไปขอใครได้บ่เอา ข่อยถามแน่เอา
อย่ามาเว้า หมู่บ้านกูก็ให้มึงอยู่นี่
5 บาทน่ะ
บ่ กูสิให้มึงซื้อตำบักหุ่ง เงินทอนคือบ่มา
15 บาทน่ะ
ห่วย มึงก็ออกตื่มตัว คันมึงบ่ทอนให้หั่น ออกกับมึงกูละปวดหัว
ปวดหัวก็ไปหาเอาผัวติล่ะ
เฮ้อ มันสิบ่ยากกว่าเก่าบ่มอด เอาผัวนั่นน่ะ
ยากก็ยากอยู่ดอก เออ ข่อยคิดพ้อแล้ว ข่อยว่าอยู่ ข่อยมาหาเจ้า มาหาอีหยังซั่นเด้
แม่นหยังล่ะมอด
อัน เขาเปิดรับไปเอาเบอร์แหม อันเบอร์นายกกับเบอร์ ส อบต. แหม เจ้าคือบ่ไปเอา มานั่งหยังอยู่นี่
โอ้ย บักอันนี้ มึงยังสิให้กูไปเอาเบอร์ให้กูลงอีกอยู่ติ งวดที่แล้วกูก็ยังบ่เข็ดอยู่เลย กูยังจุกอยู่บักอันนี้
เอ้า งวดที่แล้วนั่น ข่อยเห็นไทบ้านเขาเจ้าไปเอาเงินไปขี่กันบ่เด้ เขาเจ้าจั่งได้เป็นอัน นาเกตบ่ได้เฮ็ดคือเขาเจ้าบ่
โอ้ย ก็บ่ล่ะเนาะ กูก็เอาอันข้าวต้มกับปลาทูไปให้เขาเจ้าบักนี่ เงินละคน คนละคน
เดี๋ยวนะ เอาข้าวต้มมากับปลาทู
เออ
อันเบอร์อื่นเขาเอาอีหยัง
เขาก็สิมีอันแดงๆ ม่วงๆ นู่นน่ะล่ะ
เขาเอาเงิน
เออ
เอาละเจ้าคือเอาข้าวต้มกับปลาทูบัดเนี่ย
เอ้า เขา กูมีนโยบายบ่แจก เพราะบักอันนี้บ่ใช้เงินซื้อ
อ้าว
กูมีแต่เอาปลาทูกับข้าวต้มไปให้ เงินละอันละอัน เออ
เจ้าฮู้แล้วบ่ เป็นหยังเจ้าคือบ่ได้ซะ
กูฮู้แล้วล่ะบักอันนี้ ก็ย้อนพวกปลาทูกับข้าวต้มนี่ล่ะไปให้ มันเลยบ่ได้
เออ นั่นล่ะ เขาเบิดเขตรับวันที่ 5 ธันวานี่เด้ เอาเบอร์น่ะ สิไปเอาก็ไปเอาเด้อ
เฮ้ย แม่นอยู่บ่มอด
แม่น
มึงพากู มึงสิให้กูลงอีกอยู่บ่บักอันนี้
เอ้า ก็มีลุ้นเด้ เขาเจ้าจ่ายมา 1,000 เฮาก็ขี่เป็น 1,700 เลยจังซี้
โอ้ย กูสิบอกมึงฟังมอด งวดที่แล้วอะนะ กูลงนะ โอ้ย บอกนำกูดีดี โอ้ ก็เสียเจ้าผู้เดียวนั่นล่ะ
เออ
จังใดข่อยก็บ่ลืมเจ้าดอก ว่าซั่น
เขาเจ้าเว้าแล้ว เขาเจ้าก็สิเอาละล่ะ
โอ้ย บักอันนี้ พอว่าบ่มกูปุ๊บไปอยู่ในบ้าน เว้าพื้นกูแล้ว เสี่ยวมันได้หยังแค่นี้ จังซั่นจังซี่ โอ้ย สุดแต่เขาสิเว้าให้กูบักอันนี้
บ่แม่นเขาว่าสิเอามันได้หยังอีอันนั่นอีนี่ บ่แม่นเว้าให้ผู้อื่นบ่เนาะ
เว้าอีอื่นจังไหน กูคักๆ บักอันนี้ มอดต้องบอกชื่อของอีเกดพุ้นนะ
โอ้ คือเว้าให้คักแท้วะ
แต่ว่าก็อย่าดอกมอด ผู้ใดเว้าจังไสก็เขาจังซั่นล่ะ แต่ว่าน้าก็สิลงอีกคือเก่า
เออ ลงโลด อันเงินอันที่อีแม่ลาวว่าอัน 40,000 ของนาเกดอันที่ว่าสิไปให้ผัวอันแต่งผัวบ่
ก็ว่าสละ เขามาฝากไปบักอันนี้สิไปแต่งผัว เออ เขามาฝากไป
ข่อยก็ว่าอยู่ผู้หญิงอีหยังคือสิไปแต่งผัวซะเด้เดี๋ยวนี้ อันกะซั่นก็เอาเงินตัวนั้นล่ะ ไปซะ ไปลงซะ
หืม
ส อบต. น่ะ
แม่นบ่เด้อมอด
เอ้า คันสมมุติว่าเบิดบ้านลงผู้เดียวก็สิยังพอมีลุ้นอยู่เด้ข่อยว่า
โอ้ย บักนี่ห้าเบอร์แล้วตั้งแต่กูได้ยินมาเนี่ย
บ่
เออ กูสิมีสิทธิ์นำเขาบ่ละมอด
อันพี่น้องเฮาอยู่ทางกรุงเทพฯ เฮาก็โทรมาตั๊ว เฮาก็โทรไปตั๊ว บักหลา บักหลา อันลงมาเด้อ เลือกตั้ง ส อบต. เด้อ คันว่าตั๊ว บ่ลงมาล่ะแพ้เพิ่นเด้ ก็ว่าตั๊ว
โอ้ย อยู่ทางไกลก็คือกันบักอันนี้ ให้เขามานี่ต้องเสียค่าน้ำหมอกน้ำมัน ค่ารถให้เขาพร้อมเด้ ค่ากลับน่ะ
บัดทีนี้บ่ได้เป็นเฮ็ดจั่งใด ส่งค่าน้ำมันรถเขาบ่ล่ะ
หั้นแล้วล่ะ อันนี้สำคัญก็ต้องส่งกันตั๊ว คำเว้าเนาะ
บ่ส่งแม่มันแล้ว บ่ได้เป็นเบิดก็เบิดหลายล่ะ ค่าแนวอยากแนวกินก็เบิดนำหลายล่ะ ยังสิมาส่งค่ารถอีกอยู่ โอ้ย
เอาจั่งซั้นบ่เหรอ
บ่ด่าเอาก็บุญหัวแล้วเป็นหยัง
เว้ย เฮ้ย เว้าก็เว้าแต่ม่วน กูสิเฮ็ดแล้วบ่บักอันนี้ อันเลือกข้าวปลูกนี่ โอ้โห แม่มันน่ะไปไสก็ยังบ่เห็นอยู่เฮือนอยู่ซานนี่
จักแล้วมาตั๋วให้ข้อยเฮ็ดเวียกอยู่นี่ โอ๊ย เว้ามาข้อยละนาย เออ อันเว้าเรื่องอันนายก อบต. นี่ คันสมมุติว่าน้าเกดได้เป็นนายกนี่ น้าเกดคิดว่าสิถอนทุนคืนแต่ปีแรกบ่
หาเว้าบักอันนี้มันคือดูถูกกูคักแท้
เนาะ มันก็แม่นอยู่ดอก ปีแรกก็สิบ่ได้ทุนดอกเนาะ กว่าสิไปหางบมาเฮ็ดถนน เฮ็ดไฟ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ แม่นอยู่
โอ๊ย ไผว่า กูสิจ่งไว้ลอยนวลติ กูก็สิถอนแม่งแต่ 3 เดือนแรกพู้นแหล้ว เฮ้ย
3 เดือนแรก
แม่น เรื่องอีหยังกูสิจ่งไว้ตั้ง 6 เดือนบักนี่ กูเอาเงินมาขาด
นึกว่าสิเป็นคนดี
เอ้า มึงบ่เห็นบ่บักนี่ เขาเฮ็ดกันน่ะนะ มึงบ่เห็นติ
โอ้ย วิสัยทัศน์เจ้าบ่เป็นตาไปเป็นคนใหญ่คนโตในจั่งซั้นดอก
เอ้า ก็วิสัยทัศน์แบบนี้ล่ะบักอันนี้ มึงเป็นคนใหญ่คนโต เขาก็ทีแรกเขาก็นั่นไว้ก่อนตั๊ว โอ้ย มึงจะเว้าเรื่องการเมืองอะไรเถาะบักนี่
เว้าโลดแหล้ว เบิ่งนายก อบต. บ้านข่อยเนาะ
เป็นหยัง
เอ้า นโยบายบอกว่าคันได้เป็นสิเฮ็ดไฟฟ้าอยู่ข้างทางอะเนาะ
เออ
ระยะทาง 500 เมตรอะ เออ เพิ่นก็เฮ็ดอีหลีหั่นล่ะ
แล้ว
พุ้น เฮ็ดลงไปนาเจ้าของพุ้น
<laughs> เอา ก็เขาเฮ็ดถูกต้องแล้ว เขาฉลาดเนาะบักอันนี้ เขาเฮ็ดไปนาหยังเพิ่นพุ้นติ
ก็มันหนทางหมู่บ้านก็คือบ่เฮ็ดในหมู่บ้านก่อน คือเฮ็ดลงไปนาเจ้าของ
โอ้ หม่องนั่นเขาว่าทางนาเขามันมืด เขาก็เลยเฮ็ดไปทางนั้นซะก่อน
มื้อหนึ่งมันขี่บ่ฮอด 10 เทื่อตั๊ว ขี่ไปนาน่ะ
เอา ปัญหายามเขาไปหั่นเด้ เขาก็ต้องบ่ต้องงุ้มมืดไป ก็ถูกต้องของเขาเด้ล่ะ หรือว่าจั่งใด
ยามมาไหว้เฮานะ ไหว้พู้นตั้งแต่หลักฮั้ว ไหว้ฮอดหมานอนอยู่เฮือน
เฮ้ย
บ่ทันเลือกตั้ง พอได้เป็นแล้ว เฮานำเอิ้นก็บ่หัน
มึงก็อย่าเอาความจริงมาเว้าหลายบักอันนี้
เว้าแล้วแหล้วข่อย
เฮ้ย มึงได้แนวผู้ใดอยู่เฮ้อ ปากเป็นกระดอกกระเดี้ย
แล้วแต่แล้ว หวัดดีครับ ก็บ่หวัดดีข่อย
เออ
พอจะได้เป็น ข่อยว่าข่อยอยากไปเฮ็ดงานนำแหน่ เอาข่อยไปเฮ็ดแหน่ ข่อยกับพี่น้องห่างๆ
เออ
ก็บ่เอา เอาพี่น้องห่างก็เสียเงินเขา
พี่น้องก็เสียเงินบ่เดียวนี่
เสียหั้นแหล้ว
โอ้ เขาเฮ็ดงานนำมันน่ะ
เออ
เสียแต่เงิน เขาไปเขาก็ไปเป็นลูกจ้างเขาอีก
แม่น
เสียเงินพร้อม
เออ
สิแม่นมันคักเนาะหมอดเนาะ
เอ้ย บ่มาข่อยเงิน
จั่งซี้ล่ะ เฮาเกิดมาเป็นลูกน้องเขาเจ้าเนาะ เฮ็ดได้ซั่น
ยามใดอีแม่ลาวสิเฉลยว่าลาวเป็นเจ้าของตลาดสดศรีวิไลน่ะ
อีมึงกะถ่าไปซะก่อนบักอันนี้ กูกะตะรอฟังคือกัน กูสิได้ไปเก็บค่าตลาดในศรีวิไล แม่นบ่ซั่น
เจ้าก็สิรับจ้างข่อยอีกทอดหนึ่ง เพราะว่าข่อยเป็นเจ้าของตลาดบ่ล่ะ
เอ้า
น้าเกดก็ไปเก็บให้ข่อย ข่อยก็สิผู้เอาเงินละบาดนี้
โอ้ มึงนี่เนาะ แทนที่มึงสิไปเก็บให้น้าเอาเงิน
ก็เมียข่อยเฉลยละเมียว่าเป็นเจ้าของตลาดสดเมีย
มึงสิบ่ให้น้าสบายเลยบ่ เดี๋ยวนี้มอดเว้าอยู่นี่แหม
ก็สบายก็สบายอยู่ ก็ให้หลานสบายก่อนสิบ่ดีกว่าหวา
มึงอะน่ะเป็นเด็กเล็กเด็กน้อย ให้ผู้เฒ่าเขาเจ้าสบายแหน่ เบิ่งผู้นั่งก็นั่งอยู่ตั้งสูงกว่ากู โอ้ย บักอันนี้
มาก่อนก็คือบ่นั่งพี้ซั่น หลานสิได้ไปนั่งสาดซะ
อ๋อ กูก็เห็นมันเป็นเฟืองนี่ล่ะ กูก็เลือกข้าว มึงก็มาเลือกซอยกูเป็นหยังนี่ ผู้ใดเฮ็ด ว่าเจ้าของเฮ็ดก็ฟ้าวมาเด้อนี่ มึงมาเบิ่งซอยกันดูนี่ กูว่าแดงจึ่งขึ่งดู ข้าวเจ้าน่ะสีขาว ข้าวเหนียวน่ะสีแดง มึงดูนี่ ปนกันโว้ย
ช่างไปสีรวมกันโลด โอ้ย เจ้าบ่ลงแม่นนายก อบต. ส อบต. น่ะ
ให้กูคิดอยู่ก่อนมอด
คันเจ้าบ่ลง ข้อยสิไปเอาเบอร์เด้อ
เอา คันกูบ่ลง มึงสิลงติ
บ่แล้ว ไปเอาเบอร์มาให้มันพอได้ห้าได้หกคน พอมีคะแนน พอได้ไปขอเงินเขานี่
โอ้ย หาเว้าหลายบักอันนี้ ใช้สิทธิ์แบบนั้นนี่ถือว่าโกงเขาดิ
บ่ได้โกงดอก
เว้ย
บ่โกง เดี๋ยว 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 โทรศัพท์เข้า อย่าฟ้าว
เอา
ฮัลโหล
ผู้ใดมาโทรเข้ามาเดี๋ยวนี้
เออ ส่งพัสดุบ่
โอ้ พัสดุติ
500 เออ เดี๋ยว
เดี๋ยวมาเบิ่งดู กูเบิ่งดูบักพัสดุแท้บ่
อันยืมเงินแหน่ 500 พัสดุ
เออ อย่าฟ้าวมาเบิ่งดู
โอ้ เบิ่งหยัง คุยโทรศัพท์อยู่น่ะ ยืมแหน่
กูเบิ่งดู 500 ผู้ใดบักโทรศัพท์อีหลีบ่ อันของพัสดุอีหลีบ่
เอาเบิ่งหั่นน่ะ
ฮะ
500
เอาคือมาแบบแท้ มาเบิ่งใหม่ดู
เอา 500 บ่ เออ เดี๋ยวมาเอาโลด เดี๋ยวมีคนจ่ายให้อยู่
เอามาเบิ่งดู เอามาเบิ่งดู บักใดโทรมานี่ โอ้ย มึงคิดว่าสิตั๋วเงินกูตินี่
ตั๋วจังได๋
เบิ่งดูนี่
มันเป็นโทรศัพท์บลูทูธ
โอ้ บักอันนี้แหม จังซี่แล้วล่ะ จังซี่ก็ยังตั๋วน่ะ
ขอแม่ก็บ่ได้ ไปนำหาแม่ก็บ่ได้ ปานนั้นน่ะบอกเฮ็ดเวียกเฮียนเบียดซ่านละสิให้ โว้ย
บักอันนี้แหม เบิ่งดูมันสิตั๋วเงินเฮาคักๆ หรือว่ามันสินั่นอีหลี เออ คือสิแม่นความหลานว่าหึ เฮามาลองคิดเบิ่งกะแม่นความมันเด้เนาะ หรือเฮาสิจักตั้งหนึ่ง สมัครอีกสักรอบหนึ่งซะบ่
เอ้า น้าเกด
ฮะ เอ้า แม่นหยังบักอันนี้ มึงผัดนำกูมาหยังอีก
เอ้า ค่าพัสดุแหม
ฮะ
พัสดุแหม เอามาแหม 500 นั่นน่ะ
เอ้า มึงสั่งมึงกะจ่ายเองอะตั๋วหมด
ก็ยืมก่อน เดี๋ยวข่อยเอาให้ดอก เอาข่อยไปเฮ็ดเฮือนให้ ทำความสะอาดเฮือนให้มื้อหนึ่งเอา
โอ้ย มื้อหนึ่งก็ตั้ง 500 พู้นเนาะ เอาจักสนา คนกูสิจ่ายอีหลีก็จัก เอาสองมื้อซะ เอาซะนะ มื้อละ 250 หั่น
เออ สองมื้อก็ได้ซั่น เดี๋ยวข่อยไปถูเฮือนให้
ถูเฮือนพร้อม ล้างถ้วย ล้างห้องน้ำพร้อมเด้อ
เออ เอา จะจ่มอีหยัง
โอ้ อัน ว่าอัน สิลองเสี่ยงมึงจักรอบแหมมอด
เลข 64 หั่นบ่
โอ้ย มึงอย่ามาเว้าเรื่องเลขเด้ กูยังจ่ายเขาบ่ได้เบิดอยู่ ว่าสิไปอัน เอาเบอร์มึงมาอีกเด้ออีก อันหมดเวลาวันที่ 5 บ่แม่นติ
เออ เป็นหยัง
เอ้า กูก็อยากสิลองเสี่ยงอีกจักตั้งหนึ่งแหมมอด
เอา เจ้าสิมาแข่งกับข่อยซั่นติ
เอ้า มึงก็ลงบ่ซั่นน่ะ
เอา ข่อยว่าสิไปเอาเบอร์แหมมื้ออื่นแหม
เอ้า โอ้ มึงกล้าสู้กับน้าปานนั้นติ
ห่วย เจ้าสิมาสู้กับหลานเฮ็ดหยัง เจ้าว่าเจ้าบ่เอา ข่อยก็สิไปเอาเบอร์ตู้บ่
คนเฮาน่ะมันบ่แน่นอน บักอันนี้คำเว้าอยู่จังซี่ มื้อนี้กูว่าบ่เอา มื้ออื่นกูเอาก็สิเป็นอิหยัง
เออ
เรื่องของกูเนาะ
สิแม่นอยู่ดอก พ่อใหญ่อันนั้นว่าทีแรกสิบ่ลง เอาไปเอามาจั่งใดจั่งลงบัดทีนี้
นี่ล่ะเขาเอิ้นลิ้นบ่มีกระดูกบักอันนี้ เว้าปิ้นไปปิ้นมาก็เรื่องของลิ้น ซั่นเขาว่า นับภาษาหยังกูว่าบ่ลง แต่ว่ากูสิลง มันเป็นหยัง
ก็จักลิ้นบ้านใดมีกระดูกแล้ว เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ
โอ้ย กูเปรียบเทียบให้มึงฟังมอด มึงนี่เถียงคำบ่ตกฟาก ฟังได้เป็นหยัง โอ้ย
ก็ว่าลิ้นมันมีกระดูก ข่อยก็บ่เห็นว่าอยู่ไสมีกระดูกจักเทื่อเด้ล่ะ
โอ้ย คำพังเพย คำพังเพย บักอันนี้
เว้าแนวข่อยฮู้นี่แม่นเนาะ จักเว้าหยังลิ้นบ่มีกระดูก หยังข่อยบ่
มอด เดี๋ยว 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 เอาแผนหน้าซะก่อน สมมุติว่าคันน้าลงรอบนี้เนาะ รอบที่แล้วคันน้าลง น้าแจกปลาทูกับอันข้าวต้มแหม พริก
เออ
รอบนี้สิแจกหยังอีกเนาะ
เอ้า รอบก่อนที่ลงหั่น คะแนนห่างกันกับเขาเจ้าหลายอยู่บ่
เอา ก็จั่งว่านี่ล่ะ ก็ย้อนมันเสียใจนี่ล่ะ มันห่างบ่หลาย บักนี่ ห่างเขา 20 กว่าคะแนนหนึ่ง
20 คะแนน
เออ
แล้วบาดที่นี่อันไปแจกปลาทูไปแจกข้าวอันนี้น่ะ แจกประมาณจักอันเฮือน
ก็อัน 20 กว่าๆ นี่ล่ะ
เออ ก็แพ้ย้อนปลาทูเจ้าหั่น
เอ้า มึงคือว่าจั่งซี้บักอันนี้
ก็เจ้าบ่ได้คะแนนย้อนปลาทูหั่นล่ะ คันให้เงินคือเขาหั่น ขี่คือเขาหั่น เจ้าชนะแล้ว
เออ
เจ้าได้เป็นแล้ว สท น่ะ
แม่นกว่ามึงบ่มอด
เออ
ก็เงินกูเบิดเนาะบักอันนี้ มึงสิเฮ็ดจั่งใดซั่นน่ะ กูก็บืนจนว่าซั่น กรีดยางกันจนว่าซั่น เหลือส่ำนั้นล่ะ
เจ้าก็คือบ่เอาเงินอยู่ธนาคารที่เจ้าฝากไว้มาลงซะ
โอ้ มันติดเสาร์อาทิตย์บักอันนี้ มันเบิกบ่ได้
มื้ออื่นมีคือบ่เอา จันทร์ฮอดศุกร์หั่น ไปถ่าไว้หยังเสาร์อาทิตย์น่ะฮะ
เอ้า กูก็คิดว่ามันสิพอนี่ล่ะ
โอ้ เรื่องแนวหมู่นี้มันสิพอได้
ไป จักแล้วบัดห่า แต่ว่าก็ยามเถอะดอกมอด ก็ดีใจอยู่ดอก ได้แต่บักหลายหนึ่ง บักนี่แพ้ก็อย่า เขาเอิ้นว่า ต้องสู้ ต้องสู้ถึงจะชนะ กูก็สิสู้คือเก่า
แม่นอยู่ อันเว้าเรื่องลงอันนี้ อันไทบ้านเฮาน่ะก็ อุ้ย จั่งแม่นข่อยละซังแหม
ซังอิหยังอีก
เอ้า ฮู้แต่ว่าเฮาไปเอาเบอร์แม่นบ่ล่ะ ยามมื้อแลงอั่น ขอเหล้าแหน่ พวด ขอเบียร์แหน่ พวด
แน่
บ่เฮ็ดหยังกินแลงบ่ เฮือน อัน อบต. เฮือนผู้อันสิลงนี่
โอ้ย นั่นมึงหน่อย บักกะนี่ จ้างไปแฮงตูดกิน โอ้ย ฮอดหัวลงก็ไป บ่ต้องเฮ็ดกับข้าวแลงเลย ตอดกินหม่องนั่น ตอดกินหม่องนี่ หั่นตั๊ว
กว่าสิเบิดวาระหาเสียง กว่าสิลงเลือกตั้งพอดี
โอ้ย หั่นแล้ว
บ่มีฮอดเงินไปแจก
โอ้ย ย้อนจังซี่ล่ะ เฮามันหน้าใหญ่น้อยจังได๋ซั่น
ได้แจกปลาทูก็ย้อนจังซี่แหล้ว ข้อยว่ามันโดน
ก็ใช้เวลาอยู่ 5-6 เดือนนี่ล่ะ บักอันนี้
คันข่อยลง ข่อยนโยบายชัดเจนอีหลี
เอา เว้ามาดูนโยบายมึงสี่ห้าอัน เฮ็ดเบิดทุกอันว่าซั่นเถาะ
เฮ็ดเบิด บ่ได้เบิดทุกอันเลยล่ะนโยบายข่อย
คือว่าจังซั่น
นโยบายข่อยป่าวประกาศไปดีคัก
เออ ว่าจังได๋
เอ้า มีไฟ เฮ็ดหนทาง บำรุงซ่อมถนน ให้เว้า ข่อยเฮ็ด เท่านั้นเบิด
เออ
แต่ว่าในความเป็นจริง บ่เฮ็ดจักอัน
เอา โปรโมทไปซื่อๆ ว่าซั่นเถาะ
เออ
โว้ย จังซี่เขาก็เว้าได้ดอกบักอันนี้ ว่าไผสิเลือกของเฮาซะนะ คันเฮาเว้าแล้วเฮาบ่เฮ็ดตามของเฮาอะน่ะ
ก็เป็น 4 ปีนึงเนาะ บ่ได้ว่าสิเป็นอีกเนาะ
โอ้ย แต่มึงอย่าไปลงให้เสียซะ คำเว้าที่เฮาเว้าออกไปนั่น มันต้องเฮ็ดให้ได้เบิด เฮ็ดถนน เฮ็ดไฟ อันหลายๆ อย่างที่เฮาเว้าน่ะ เฮาต้องเฮ็ดให้ได้ตั๊ว
บ่เชื่อ ข่อยเห็นมากับตา เว้าแล้วเฮ็ดบ่ได้น่ะ
เอ้า แม่นแล้วบ้านมึงเนาะ
เก้านี่ล่ะ นาเกต ว่าสิให้เงินข่อยยืม 2,000 อาทิตย์ก่อนนั่น เจ้าให้ข่อยบ่
ก็กูทอนไว้แต่ไปให้เขานั่นเขาเจ้าอยู่แหม
เนี่ย เว้าแล้วเฮ็ดบ่ได้ เว้าเฮ็ดหยังซั่น
เออ เดี๋ยวสิให้ดอก จังได๋กูก็ให้มึงอยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยวๆๆๆ ปานอีเมีย
โอ้ย ตั้ง 2,000 พู้นเนาะ
ข่อยได้เป็น สอบต. แล้วเด้อเบิ่งโลด ข่อยสิบ่เฮ็ดทางไปนาเจ้าเลยแหละ
โอ้ย เฮ็ดแน่นะ อาศัยไผเพิงแน่ คันได้เป็นแล้วกันน่ะ มึงอย่าอยู่เทิงฟ้าหลาย
สร้างแล้ว ตอนยืมเงินบ่ได้แล้ว 2,000 ข่อยบ่เฮ็ดทางไปนาเจ้า
เฮ้ย ตอนนั้นนะ เทิงนบเทิงไหว้หน้าบ่เด้ มึงก็มึงได้เป็นมาแล้ว มึงอย่าเด้
โอ้ย คันข่อยได้เป็นแล้ว เอิ้นข่อยก็บ่หันนะ ข่อยเว้าซื่อเลย
อันแน่ มึงอย่าสิท่าใหญ่หลาย เขาสิเอาไม้ตีหน้าแข้งมึงล่ะ
ที่บ่ทันได้เป็นไหว้เฮา เอ้ย นบน้อม เว้ย พอได้เป็นแล้ว เอ้ย เอิ้นก็บ่ปาก
ธรรมดาล่ะเนาะ เอ้า มอด แม่มึงไปไสบักนี่ คือด้านมาแท้
โอ้ ข่อยแล้วมาถามเงินก็บ่ได้จักเทื่ออยู่นี่
โอ้ย
ไม่ข่อยแต่งตัวอิหยังบุญ
มึงก็ไปเฮ็ดตามหน้าที่มันแล้วตั๊ว แล้วไปล่ะ
แล้วแล้ว อีแม่ลาวบอกถูเฮือน ข่อยก็ถูอยู่
มึงนี่นะถูเฮือน
มือ
โอ้ กูว่าแม่นบ่น้อ แม่นบ่น้อ แม่นบ่น้อ
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนู่น เป็นลายทำทายอยู่หั่นน่ะ มันสะอาด
สะอาดจังสิลายทำทายบักอันนี้
ก็สะอาดมันก็ต้องลายทำทายติ
ว้าย
บ่เคยถูเฮือนเด้ห่า
โอ้ย มึงอย่าหาเว้าเลยเถาะ สะอาดลายทำทายเหรอวะนี่แหม
บ่เชื่อก็ย่างเข้าไปเบิ่งในเฮือนนี่แหม มันสะอาดลายทำทายอยู่แหม
โอ้ย กูเห็นแต่มึงนี่ล่ะเว้า สะอาดมันต้องใสปิ๊ง ฝุ่นก็บ่มีเกาะอะตัว สะอาดลายทำทาย โอ้ย
อันนั้นมันเฮือนผู้อื่น แต่ว่าเฮือนหลังนี้นะมันสะอาดลายทำทาย
โอ้ย
อิหยังวะ บ่เคยถูเฮือนเป็นจังซี่ล่ะนะเกียรติ
อุ้ย กูก็หากะได้ยินมึงเว้านี่ล่ะมอด โอ้ย เฮาสิกินข้าวเที่ยงหรือมอดเงื้อ
เออ กินข้าวเที่ยงอัน กับอันมื้อวานนี่แหม ตำบักถั่วแหม อันที่นาเกียรติเอามาสู่กินแหม แซ่บๆ
ไป กูไปซื้อดินั่นน่ะ
บ่
เออ
แต่ว่าอัน บางตอนแลงอันป่นปลาทูน่ะ โอ้ย อย่าไปซื้อมาอีกจักเทื่อเด้อ จักแม่นบ่แซ่บหาย เฮ้ย เค็มก็เค็มแหมนาเกียรติ
โอ้ย กูนี่นั่นเป็นผู้เฮ็ดนั่นแหมบักอันนี้
ฮะ
เค็มซะบ่
เจ้าเฮ็ด
เออ
แต่ว่าอัน คุยขอคำใหญ่ๆ มันก็พอดีกินอยู่ล่ะวะ ก็แซ่บอยู่หั่นล่ะ
แล้วฉะนั้นมึงบ่ได้กินอีกเด้ กูสิบอกให้ ว่าเค็มบ่บัดนี้
มันก็พอกินอยู่ล่ะล่ะ
โอ้ย กินจังซั่นจังซี่เนาะ โอ้ย ไปซื้อกินเด้อสนะ มึงอย่ามาให้กูเฮ็ดให้สู่กินไปเด็ดขาด
นาเกียรติ อัน อีแม่ลาวว่ามื้อวานนี่ ผู้สาวลาวมาขอเบอร์ข่อยวะ
เออ มึงอะไร มีลับลมคมในอีหยัง ผู้สาวเขาจังได้มาแบบนี้ มึงไปเว้ามา มึงเฮ็ดหยังเขา
ข่อยก็บ่ได้ว่าจังได๋ ข่อยไปตลาดสดบ่ล่ะมื้อวานเนี่ย
เออ
ข่อยก็เลยว่า สาวมีผัวแล้วบ่ ข่อยว่า
เออ
เขาก็เลยว่าบ่ทันมี โอ้ย เฮ็ดงานอยู่ตลาดสดเมื่อยบ่ ข่อยว่าซี้
เออ หลงคารมมึงติ
แม่น ข่อยก็ว่านาข่อยก็หลาย 30-40 ไร่ ป่ายางก็ 10 กว่าไร่ ข่อยว่าจั่งซี้
บู๊ มันขี้คุยน่ะ
เออ
โอ้ย
เออ อัน พอแต่เขาบอกว่า อัน ส่งรูปอันป่ายางมาให้เบิ่งแหน่บ่ ประมาณ
เออ
ยามมื้อคืนข่อยก็เลยขี่รถไปไฮ่ ข่อยก็ขี่บุกเข้าไปไกลเติบเด้ ก็ไปเลือกเอาป่ายางนั่นมันงามๆ เนี่ยหั่นล่ะ
แล้วมึงไปขี่อันบุกไปป่ายางไผละมอด
จักแล้ว ข่อยก็ไปฮอด ข่อยก็ถ่ายส่งเขาไปปุ๊บ เขาก็ว่า เอ้า ป่ายางทางเข้ามันคือคุ้นๆ คือนาหนูแท้ มันว่า เอ้า
เอ้า โอ้ จุดใต้ตำตอ
แม่น
โอ้ย จังซี่ล่ะบักอันนี้เขาเอิ้นบาปบ่แพ้บุญ ถ่ายไปถ่ายป่ายางเขา
เขาไลน์มาคำเดียวเลย
ว่า
บักพากเขาว่า
โอ้ <laughs> เฮ้ย แม่นกูก็สิว่าอยู่ดอก จั่งใดล่ะไปตั๋วเขาก็ตั๋วบ่มุมปาก เห็นบ่ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าพระเจ้าลงโทษ
ป่ายางก็มีบักบ่จักอึด ข่อยไปถ่ายข่อยคือฟลุกแท้ว่า บัดซื้อเลขคือบ่เป็นจังซี่วะ
นี่ล่ะ พระเจ้าลงโทษบักหล่าอย่างเดียว มิฉะนั้นแล้วมึงอย่าไปตั๋วเขา แค่มึงคิดก็บาปแล้ว มึงคือเบิ่งเอาโลดบักอันนี้ อุ้ย สมน้ำหน้าหามึงเอ้ย
ไหนข่อยจะกล้าไปตลาดสด
โอ้ย อันละโลด มา มา มาหากินข้าว